ลงเลยล่ะ เพิ่งเลยก็สิ
สบายดีพี่น้อง
ไปเอาเคียงมาลูกกับเมียน่ะให้เราแบ่งน่ะเดียว
ฮะ
ไปเอาเคียงมา
ซีน1,000 บาท
ตัวมันบ่งามก็ตา
แม่ยายดีมเอามาพี่น้อง
แบ่งกันแล้วมันเสมอกัน
แม่ยายดีมถ่ายคลิป1,000 บาทได้อพี่น้องไอเด้อ วันนี้เราได้ซีนมาผูดหนึ่งผูด1,000 บาท ไปคั่วบอนเก่าเนาะ งัวสดๆเลยพี่น้องเนาะ แบงเดียวก็ผสมเอาคนละ500เนาะ200,000 กีบพี่น้อง
โอ้200,000ไม่ได้
500กับ 200,000
400,000 เออ
400,000เลย500กับ200,000
เด็กเงินหอ430ว่ะเอาเงินบาทไปไป
ยักแล้ว
เห็นนั่นแหละ
สิมาปั่นกันบัดนี้พี่น้องสองคน
ไปอยู่ตลาดตอนนี้น้อยติดแสนหนึ่ง
เต็มกระโตก ก็กินอยู่บ่พี่น้อง1,000 บาท
อ้าว
บ่พอกิน
บ่พอกินอ่ะกินหมดก่อน
เอาแบ่ง
นางให้ผสมแบง
แบ่งใส่นี่ก็ได้มั้งเถอะ
มันเด็กเคียงอยู่ป่ะ
ฮะบ่จักว่า เพราะมันหากระใส่กระสงเอา
1,000 บาทแบบ
เคียง
สามีแล้วพี่น้องกระโตกหนึ่งเนี่ยเนื้องัวสดๆเลย
ฮะ เด็กเคียงอยู่ผัว
พี่น้องมาลุ้นกันว่าสิได้ซำใดเนาะ
แต่ซ้ำไม่เห็นเลยเนาะพี่น้องกับเครื่องนึง
กลุ่มได้พี่น้อง ก็ละเครื่องอ่ะสิแบ่งกัน
จะซ้ำครึ่งนั่นแหละ
เนี่ยไอ้ตาตอนสีนี่
กินผู้เดียวมันหนักโพด
เดี๋ยวสีนะพี่น้อง
กินสามคนเลย
อู้ซ้ำนี่นะผู้แลแสนป่าย 200,000 ผู้จังน่ะ
โอ้ยแสนป่ายได้สงเลยสามนี่
เดี๋
มาซื้อนะ
ยวโลนึง90
แสนแหละบ่ทรง
90
เอาสิบ่ในตลาดน่ะตลาดน้อย
90
แสนแหละบ่
ตลาดน้อย90
ใบแม่ไปเก็บผักหอม
ในพี่น้อง
90 2โลกะเท่านั้นคันได้ 4โลนี่ได้
เนื้องัว เดี๋ยวสิแบ่งกันเนาะพี่น้องอ่ะเสียเมนูพี่แม่มานี่ไหม
สองเก่ากับ18แหละ 180,000
แล้วก็ นั่งนำพี่น้อง
อืม
ละบ่อยากมันละแม่ยายเลี้ยงมีแต่ดาดเลยห่อสิ
เฮ็ดเลย
เอาผักหอมในสวนบ่โอ้บ่
แล้วก็พี่อะแล้วก็อันนี้เลือดนะหูอย่าออกลายเลย
เดี๋ยวมันหอยหน่อยให้รถ คลิปอันขวดน่ะไปเบิ่งอยู่สองสดีมนะพี่น้อง
เดี๋ยวสิแบ่ง เดี๋ยว
โอ้ยมันสะท้อนเสียงไผ่หัวข่อยให้สีเหลืองค่ะ เห็นตะเขียวก็หนับผา
สงแห่งคือ
ปั่นปั่นปั่น
เป็นรถที่เพิ่นว่า
แบ่งสีนพี่น้อง แบ่งกันคนละ 500 บาทพี่น้องมาลุ้นกันว่าสิได้
เชื่อนี่ไปเชื่อนี่
<laughs> จากตอน
มีกระหลายตอนนั้น
สิแล้วอะไรก็มานะเดี๋ยวพันกระดูกกระเดี่ยวนะพี่น้อง
ยังกระดูกกับเครื่องใน สิละบ่เลย
จะสิเฮ็ดเมนูเพียคิดก่อน คิดไหม มีครบเครื่องนอกเครื่องในมันนะพี่น้องเนาะ ตาบอกตาหวานมีเบิร์ดใส่พุง
โอ้ย
ดาดบ่ห่อบ่ขี้
หอยอ แล้วแต่
ดาดและห่อบ่แล้วแต่
ดาบได้ใคร
ลาบเลือดก็ได้
บ่ว่าลูก
เดี๋ยวพี่น้องหาแล้วไอเต็มกระโตก
เอาเสียเจ้าเด้อ
เลือดนะเฮียจนเบิดนะ
เฮ้ย
ไอเดียว
อ้าวเลือดก็ได้ใส่ถุง
เฮ้ยจับให้เรือจับให้
จับไหมแม่
เออ
ป้า
อืม
หนังงัวไปงัวเทิกเด้อพี่น้อง เฮียดีมันสิได้ลงคลิปน้ำล้างอะไรเพิ่นมีคลิปห้องลาย ปลา
เออเอา
ผูปั่น เต็มกระโตกง่ายแห้งพี่น้องผูด500 บาท
อ่ะเมื่อ ได้แล้วเมื่อ
ได้หลายแห้งนี่แม่คนสีมาให้พี่น้องด้วย
หัวบ่ถ้วยหัวบ่นี่เฮ้ยถ้วยหัวบ่
เด้อพี่น้อง
เออ
บ่เหลือ
ฮะ
ถ้วยหัวบ่นี่ ทงหัวบ่
บ่ทงหัว
โอ้ยเตะ
เอาน้ำมาใส่
เตะกระดุดไม้ให้กูนะแม่เนาะ
ร้ายหน่อยนะ 500 นะแม่พอดีพอกินนะพี่น้องใครกว่าตลาดอยู่
เออ
อันนี้ก็จะตกปูดขั่วแรงกันเก่าปูดเนาะ
เออใครกว่า ลืมตลาดกะลี
ไปโตมาลูก
ลืมตลาด
ไปเห็ดกินมาเนี่ยค่ะ ต้มเพียพี่น้อง สิป่งละ ต้มขี้เพีย แล้วก็ไปเห็ดเจียวเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมีเมนูลาบเลือดพี่น้องลาบเลือดนัวสดๆเลย เฮาสิย่างซะก่อนให้มันสำราญพี่น้องย่างก็บ่ลาบก็บ่หลายเด้อพี่น้องเด้3ตอน เพราะว่าเฮาอันนี้สิอันขัวห่ออยู่อะหรือย่างห่ออย่างพี่น้องแม่สกีมสิเฮ็ดเมนู นี่เนาะสดๆเลยเฮาสิย่างให้มันอันนี้ สีก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย อันนั้น เฮ็ดเมนู ย่างแล้วก็มาเฮ็ดลาบเลือดพี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่ลาบเลือดงัว คำแหละพี่น้อง เพราะว่าเขาจะคั่วคำเนาะ ไปดูอันไปเบิ่งซ่องแม่เกิดสกีมนะพี่น้องดีมซาลา18เพราะว่าเจ้าเพิ่นสิได้ลงกันเนาะ กำลังได้ลงก่อนสกีมหรือบ่เพราะว่าสกีมบ่มีคลิปแต่สิได้ลงมื้ออื่นเนาะ ย่างพี่น้องให้มันซ้ำลายแล้วก็ไปซอยเนาะ สิมาเฮ็ดลาบเลือดกินแซ่บๆเลยจ้า เดี๋ยวพี่น้องมีครบ สีลายอยู่พี่น้อง กระดูกกระเดี่ยงมีเบิด ลากใส่เครื่องในนำ ตับหอยอสีได้ลายเติบกระดูก ลายสีนะพี่น้องพอกิน500 บาทอยู่ทางลาวเนาะ เดี๋ยวสิมาทำของกินมันนี่พี่น้องอากาศก็ร้อนพี่น้องเลย ฝนก็บ่ตกเนาะ แบบมันเอานะเฮ็ดออกก็จ้าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดสิเริ่มออกแล้วเพราะว่าเฮ็ดสะขามออกแล้ว เดี๋ยวสิมาเฮ็ดอันนี้เลย กำลังย่างอยู่ เอาละ สุกแล้วพี่น้องสุกคักจ้ะสุกโสดที่บอก เนาะสิมาซอย มือได้อพี่น้องได้อไพ่บ่ทั่วบ่ถึง ซอยตอนแบบไรแหละ บ่แม่
ช่วยหน่อยเนาะ
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเลย เคยเห็นแต่เขาจะเฮ็ด
ลองสิลวกข้างในให้ใส่ เสียเพียลงแล้ว
แม่ตอนสำเนียง
อืม
ถ้าเฮาบ่กินก็เฮ็ดน้อยหนึ่งก็ได้แม่
เออเห็นบ่หลาย
แบบนี้บ่
เออบางๆนั่นน่ะ
เฮ็ดบางๆเนาะพี่น้อง
ข้างในก็ใส่กัน
เพราะว่าใส่เครื่องในเด้เพราะว่าอันอยากสิเพิ่นบ่กินนำเด้พี่น้องซาวครีมก็สิบ่ได้ค่อยกินปานใด กินย่างเอามันอยากแซ่บพี่น้อง ซอยซอยซอยอีแม่ต้มเครื่องในใส่พี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่ลาบเลือด อยู่เด้เนาะแต่ว่ามันค่ำพี่น้องเฮ็ดหยังนำบ่ทันข้าวแลงก็อยาก แบ่งกับบ่ส่งคนละ500เพราะว่าเขาจะเฮ็ดเป็นพูดละ1,000 บาทเลยพี่น้อง400,000 400,000ปลายเด้เพราะว่าเงินขึ้นแฮงแฮงพี่น้องเอ้ยน้ำมันรถก็บ่มีขี่
หืม
ท้อแฮง
เออ
พี่น้องเครื่องในมัน อันใช่ไหมเขาจะเอิ้น
ฉันนั่นนะ
คะน้าหนา
กับหอยอ
กับหอยอ
ยอ
สิใส่อันลาบ สุกเลยเด้อพี่น้องเฮาลวกแล้ว น้อยเดียว เดี๋ยวสิซอยใส่แม่ชอบกินขัวหมากพริกด้วยไปซื้อหมากพริกป่นบ่มี มันเบิด เดี๋ยวซอยอันนี้อยู่ เนี่ยแป้งเนี่ย ไปพี่น้อง สีก็เต็มถ้วย นี่เนาะสำเร็จเดี๋ยวสิไปทำ พูดได้บางพริกก่อน แล้วก็สิไปลาบดองลาบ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 
เดือดนะเด้อนะตัว
ใส่ตับนะ ใส่ตับตับดิบเลยป่ะแม่
ตับดิบบ่เป็นพิษ
ตับพี่น้อง ซอยหอมพี่น้อง หอมบัว เต็มซอย เอาขัวให้ตำเรียบร้อยได้ไหมพี่น้อง
เด้อ หากระขัวมันมา
ไปหอมบัว
เขาเสริมนั่นเด็ดเอาเด้อ ก็หอมน้ำบ่อยอามาเนาะ
คำแหละพี่น้องเอ้ย
เด็ดคำ
เขาจะคั่วคำแล้วมันต้องเห็ดคำเออ เอาหอมใส่
ใส่อยู่บ่บ้านหน้า
พี่น้องเหลือให้สีละลายมันกาม กว่ามันถึงเลยเด้2-3 ชั่วโมงอ่ะ เราเหลือให้สีใส่ ได้อยู่อ่ะ
บ่ ใส่จักจอกนึง
เข้าอ่ะ
ตองนะเออ
นอนเพียไว้พี่น้อง เรื่องขาดเลือดให้อยู่ ใส่อีกแล้วแม่เนาะ
เออตองเนาะ
เดี๋ยวจะลืมตองตอนต้ม ตอนต้มลืมตองก็ไปตองเอากันแล้ว เข้าอ่ะ ก็ครีมดูเคยเห็นแบบนี้พี่น้อง
มีเกียร์สลายได้จะอัน
ใส่พริกป่นตำใหม่ๆเลยเข้าอ่ะ พริกป่นเด้อพี่น้องตำใหม่ๆเลย เป็นนัวลงเนาะ ปลาแดกดิบเลยบ่แม่
ใส่น้อยหนึ่งน้ำปลาแดก
อ๋อ
ใส่ร่มเนาะ
น้ำปลาแดกอยู่ใส่ปะ เอามาเด้อปุ๊กหน่อย
เด้
ในพี่น้องเนื้องัว เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาแดกโอ้
ใส่เลือด
ปลาแดก
ปรุงเข้าก่อนใส่เลือด
ใส่พอมันนัวหน่อยหนึ่งจ้า เดี๋ยวสิคนคนคนเด้อพี่น้องเลย คนเลยคนเลย เลือดลงน้ำดังเนาะ สีตอนใหญ่ดิ สูตรซอครีมเองพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเอาลงหมอ เลือดลงจ้าอู้บ่เห็น
อ่ะ
เลือดอยากกามเด้อพี่น้องเด้อ เสียวิธีคือเลือดอยากกาม เลือดน้อยหนึ่งมันแตกท้องแตกแล้วแบ่งให้บ่ทรงนำ เอาแบบ เพราะอันนี้น้อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นลาบเลือดเด้ ปกติเลือดน่าสิใส่ร้ายกว่านี้ อ้าย ใส่มา ปกติเลือดไม่ร้ายกว่านี้นะแม่เนาะมันก็สีแดงกว่านี้อันนี้เลือดห้าน้อยหนึงเลย
เอาหอมลงแม่ ลืมแล้ว
บ่ลืมละห้าคนใส่ผักหอมลงจ้าพี่น้อง ตาแสบบ่วะนะ
ท่านละสิ
บ่เอาผักหอมลงก่อนอยากซีมนะพี่น้องเนาะ
ทุกคนแห้งเด้อผักหอมเศร้าเศร้า เออมันสิบัว
ปลา
เก่งลง
พอดีเป็นไง
มันจางหรือเค็มชิมก่อน
เดี๋ยวสิซีมให้พี่น้องเบิ่งมันพี่น้อง ซีมใส่กระพักอันบัวละพา นี่เนาะ ซีมมาสุกแน่แหละพี่น้อง
เอาขัวก็มาหอมใส่อีกนะเด้อ
เออ
นี่นะ นี่นะ
ให้มันนัว
ฮะ นัวอยู่บ่ บ่เฮ็ดเข้มเด้อ ปั๊มนี่ก็ปรุงไปนัวใส่อีกกับเกลือ
ใส่เป็นนัวก่อน
หอมเดียวเดียวจ้ะ
ลืมข้าวคั่ว เรื่องพอดีพอดีละ พี่น้อง เรียบร้อยจ้า แบบนี้ โอ้ย ตาแสบบ่พี่น้อง ต้องหอมหน่อยปวดยาก เนาะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องได้กินข้าวแลงนำกันเนาะนี่เฮายังสิเฮ็ดเมนู พี่น้องสีเฮายังสิเฮ็ดเมนูอันจุอยู่เนาะ อัน จุสำราญพี่น้องยังสิเฮ็ดเจียวเพียมคมเด้อพี่น้องเด้อนี่เนาะเฮาได้แล้วเมนูหนึง เหลือหั่นแต่ว่าสีเฮากินบ่เบิดเดี๋ยวเฮาสิไปเฮ็ดแห้งมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะมีกระดูกกระเดียกอะไว้เฮ็ดแนวอื่นแกงใส่แนวอื่นหาร้อยคุ้มพี่น้อง นี่มาเด้อมาเด้อ พี่น้อง กำลังย่างจ้าย่างสิไปจุเนาะเฮากินซุปพี่น้อง อันนี้คือคะน้านา เดี๋ยวสิไปซอยเนาะ คะน้านา โอ้ สิมาซอยพี่น้อง เขาซอยเจ้าแต่พี่น้องซอยจู ซอยเลยจ้ะโอ้ยแมงไหม้ก็ดีเนาะ เจียวเพียของผมเลยพี่น้องอันนี้คือจุดิบเนาะ นี่เนาะซอยอยู่ เห็ดบางๆเนาะพี่น้อง สิไปจุแซ่บๆจ้า
แซ่บๆเลยพี่น้องมีดิบมีบ่สุกมีสำลา
มีลาบเลือดนะ
มีลาบเลือด
ป้าดพี่น้องนะกินยาบอเรียบร้อยจ้ามีทางดิบทางซุกเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ ก็ซุกแหละพี่น้องซะว่าซุกแหละจนซุกไปแห้งสักขีมอย่างจนซุกลาบเลือดแล้วก็เจียวเพียมคมจ้าพักบัดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อขึ้นไปกินข้าวแลงนำกันเด้อบัดนี้เด้อ กินโซ่จะค่ำ มาเด้อพี่น้อง
มันได้เป็นดาว
สบายดี ดีมากไหม เดี๋ยว มาเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคนกินทีละคนเทื่อนี่บ่กินพร้อมกันจักเทื่อ ซอยจุจ้า ข้าวซอยเจ้าไตหนองซอยจุ สีละชุกแล้วพี่น้อง นี่ละ แต่ถ้ากินจะกินได้ไหม
นะจับ
อยาก พักกับอะไร ค่ะ แจ๊บเยอะเพชร ลาบด้วย แพ้ด้วย
แหม
คือเป็นท่านอยาก ยังเมื่อยอยู่เนาะ เจ็บเพชรเลย เอาให้ละ น้ำอย่าเลือด หอนแห้ง
นี่แหละอาบน้ำโอ้ย อาบน้ำอาบน้ำ
ขอกินนะพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิพักไว้สมีเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ซองน้องคลิปเป็นคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายพอมาคลิปหน้า กับหอยอมีเรือคำแรก แซ่บบ่พี่น้อง
เพียงเพียงอ่ะ
เผ็ดๆนะ เขาวเหนียวมันหอนเลยนี่
ข้าวๆ ไปเยอะฮะ
แซ่บแซ่บ
ไปกลิ่วก็
มาเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
หล่อจังเลยนะ
ซัก
แมนอยู่บ่ไหว
นะ
ถึงขอสิเสียแมนอยู่แต่ขอยก็บ่อยากเสียปานใดละ
ซึ่งสีแพ้แต่ขอใครฮักแท้
มันอยู่ทีมนี้พี่รัก
ไปอันซักวัคซีนเข็ม3มาพี่น้องแบบ
เอาจุด้วย
ซึ่งลิงฮะนะ พอจุกอ่ะเนาะค่ะ
เห็นหน้าผู้ละหน่อยพี่น้อง เห็นหน้าจึงว่าย่างเขาเจ้าว่า
เอาไปทั้งผมกิ๊บเขา
เสียอยู่บ่
ไปพุ่นกิ๊บเขา
ไปบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ มันจะดีเป็นคำแรกให้เพิ่นอาจุป่ะ ตา
เนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่ม